ได้คำนี้ได้คำนี้ได้คำนี้นะ น้องฟิล์มได้คำนี้ต้อมได้คำนี้ แล้วต้อมอ่ะก็จะเห็นคำของฟิล์มกับแจมต้อมมันจะต้องหลอกตัวเองให้ได้ แล้วต้อมจะชนะ โอเคปะ
อ่า
งงไหม โอเคอ่ะเริ่ม
นี่จะเอง
ชื่อเฟรมชื่อเฟรมชื่อแจม
กินเหล้าไหมล่ะ
โอ้โห
เอ้าเขาไม่รู้หรอกเราก็หลอกไง
ตรงเกิน
เออจะหลอกก็ได้
อ่ะ
ร้านเหล้ามีอะไรบ้าง
ฮะ
ร้านเหล้ามีอะไรบ้าง
แอปเปิ้ล
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
เราไปร้านเหล้าไปทำอะไร
เดิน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 
เนี่ย
อีเจ๋เก่ง
ตีสองเนี่ยตีสองอ่ะ
เก่ง ไปร้านเหล้าไปทำอะไรบ้างคะ
เดินต้องเดินไปปะเดินปะ ไปกินแล้วก็เมาไง
เราต้องหลอกให้เขาว่าพูดคำของเขานะ
มาแล้วก็อะไรต่อ
เมาแล้วก็เดินเดิน เดินเตะ
เราต้องหลอกให้เขาพูดคำของเขานะไม่ใช่พยายามให้เขา ว่าอะไรนะเขาว่า เรียบร้อย เนี่ยพูดคำว่าเมา
โถ่อีควาย
สองคนนี้รู้ยังว่าตัวเองอ่ะมีคำว่าอะไรถ้ารู้แล้วอ่ะถือว่าได้คะแนนเลยรู้ยังว่าตัวเองมีคำว่าอะไร
ยัง
จำรู้ยัง ยังก็คุยกันต่ออันนี้เรียบร้อยแล้ว กลับไปนั่งได้ขอบคุณมากค่ะ
โถ่อีควาย ร้านเหล้ามีอะไรบ้าง
ไหนเล่ามีอะไรบ้าง
มีซีแค่นี้แหละเพื่อน
ร้านเหล้ามีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
ยังไม่จบยังไม่จบ เนี่ยนะสองคืนนะคุณไม่รู้จะจบแล้ว
น้ำแข็งน้ำแข็ง
น้ำแข็งแล้วมีอะไรอีก
มีเป๊ปซี่
อ่า
ถามอย่างเดียวเลยอ่ะ
ไม่จบอ่ะ
เดี๋ยวเขาจะเคยแบบนี้เดิน
เราไปทำอะไร เราไปทำอะไรที่ร้านเหล้า
ก็ต้องแบบเดินเดินไปหา
เดินแล้วไม่ไป
เล่น
แต่
เอาเลยพูดเลย
แต่ว่า คนตายแต่ว่า เฮ้ยก็สวยนะแต่ว่า
คุยกันคุยกันยังอ่ะคุยกันยัง
ตัวเองแพ้ ตอนเดียว
ไอ้ตั้ม กูยังไม่ได้เข้าใจเลย
อธิบายหน่อย
โดนเขาบอกว่าพูดของตัวเองแพ้ใช่ป่ะ
ใช่
ถ้าพูดของตัวเองแล้วแพ้หัวเต้อย่างเงี้ย
เขาบอกใช่ เราบอกว่าเคยพูด
เราจะพูดของ
เราไม่รู้อยู่แล้ว
เราไม่รู้อยู่แล้ว
แต่เราก็เวลาเขาถามเรา
ต้องคุยกัน
มันจับมันบังเอิญเลย
ถ้าพูดแค่คำเดียวไม่ได้
ถามไงประโยคคำถาม
หรือบางทีแบบหลอกถามไง กินข้าวยาวอะไรอย่างเงี้ยถ้าไปเขายาก
ตอบดิอย่าอยากคิ้วตอบ ตอบดิ
น้องเอถามเร็ว
เขาถามว่ามารถเก๋งเหรอใช่
เว้ยเว้ย อ่า
แล้วผู้ชมฟังอ่ะผู้ชมดูก่อน เห็นยังเห็นยังดูก่อนแล้วรู้
พร้อมยัง
เฮ้ย
เพลงเราฟัง เอาแค่ต้อง
ไปทีละคนทีละคนก่อนไล่ก็ได้
อะไรเลย
จะถามใครจะถามใครจะถามใคร
แตมถาม
จะถามใคร
ไม่ถามไม่ขำแล้ว
ถามเลยถามเลย
เรียบร้อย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 
ไม่ได้แล้วเออว่ะเพลงว่ะ
ทำไมนะ
นึกไม่ออก
เปิดอะไรบ้างอ่ะขับรถไปอ่ะ
เฮ้ยเราไม่
เอาไม่เกี่ยวเลย
โว้ย
ถือไว้เลยจับไว้ดิ
จับไว้นะ ไม่มีคลิปอ่ะนี่
ไอ้คนติดเนี่ยคือว่าเมาไหมเนี่ย
ไม่เหลือ
ต่อถามเลยก็ได้
ไม่มีอ่ะ
ถาม
หนูก็เพิ่งมานะพี่
พูดแล้ว
ยัง
ไม่ใช่
ยังเขาไม่ได้พูดคำว่านี้
เขาถามว่าแม่ฟังเพลงอะไรครับ
หรอ
แต่แล้วกูบอกให้คนดูอยู่
ต่อต่อต่อ
รู้แล้วต่อรู้แล้วเนี่ย
ต่อรู้ยัง รู้แล้ว อ่ะพร้อมยัง
เต้สู้เขาเต้เต้สู้เขาเต้
แล้วแต่
ก็แล้วแต่
เ
พี่ดานหันมาหน่อย ไปเลยโดนแน่
อันนี้อะไรเหรอ
พี่เด้อพี่เด้อ
ตอนนี้
พี่กาพี่ตาพูดก่อนเลย
หันมาดิใกล้ๆเลย
นี้ ไหนหันหัวมาก่อนสิ เที่ยวไปเที่ยว
ไม่หนูเรียกก็ต้องให้ผ่านรับหัว
นี้ เที่ยวไหน
มี
พรุ่งนี้ ขายอะไร
ไม่พูดเลย
ถามไปต่อไปถามไปต่อไปไปไหน
แก้วจะก้าวไหน
นอน
เก่งมากฉลาด
วันนี้เอาให้รอดนะ
ลูกเรียกเอาพี่ไม่ตอบ
ปีใหม่นี้ค่ะปีใหม่นี้ไปไหน
พี่ชวนลูกไปไหนอะ
ไม่ได้เกินพูดหลายครั้งแล้ว
ต้องตอบ
พูดแม่จะชวนไปไหน เนี่ย
ไม่ได้ต้องพูดจะก้าว
ไปไหนไปไหนไปไหน
แม่
คิดว่ามีจะชวนหนูไปไหน
ทำตัวเอง เต้สู้
มามา
ขายอะไร
อะไร
นอนนอน
แล้วแต่
อะไรวะเนี่ย
จะถามอะไรดี
เริ่มปีที่แล้วไปเที่ยว
นอน ไม่ได้ไป พี่ว่าผมถามว่าอะไร
ห้ามซ้ำห้ามซ้ำเท่าไหร่รอบ
อะไรดีอ่ะ ถามไปแล้วว่ามันก็บอกนอนจะนอน
ผ่านที่อื่นนี่อ่ะ
อะไรพูด
มีแฟนยัง
ถามว่าอะไร
แฟนชื่ออะไร จักรจันทร์
เอ๊
บอกจะได้จ้ะ คือไหนคุณ
หนังอะไรได้ดู
ที่หยด
ไม่เข้าเรื่องกันเลย
ก็ไม่รู้จะถามยังไง
รู้ยัง
เต้
ว่าตัวเอง
เต้หวานหวานมากเลย
รู้ยัง
พระเด็จศึกเลย
ถ้าใครรู้ว่าตัวเองคำว่าอะไรอ่ะแล้วตอบถูกอ่ะก็คือชนะนะ
ยังไม่รู้
อ่ะ